วันหนึ่ง แม่เสือออกไปหาอาหาร ปล่อยให้ลูกเสือหิวนม มีแม่โคกับลูกโคเดินผ่านมา ลูกเสือจึงขอแม่โคกินนม ลูกโคสงสารจึงบอกให้แม่ให้นมแก่ลูกเสือ ลูกเสือและลูกโคจึงเริ่มรักกันอย่างพี่น้อง แม่เสือสาบานว่าจะไม่ทำร้ายแม่โคและลูกโค แต่แม่เสือนั้นไม่รักษาคำสัตย์ กินแม่โคเสีย ลูกโคและลูกเสือจึงช่วยกันสังหารแม่เสือ แล้วชวนกันไปหากินจนพบพระฤาษี พระฤาษีเมตตาชุบให้เป็นคน ลูกเสือเป็นพี่ได้ชื่อว่าพหลวิชัย ลูกโคเป็นน้องชื่อว่าคาวี พระฤาษีอวยพรและมอบพระขรรค์วิเศษให้ โดยฝังหัวใจไว้ที่พระขรรค์ แล้วทั้งสองจึงขอลาพระฤาษีไปเมืองมคธ ถึงเมืองมคธ พระคาวีได้ฆ่ายักษ์ที่มีชื่อว่ารากษส ที่คอยทำร้ายชาวเมืองนั้นตาย เจ้าเมืองได้รับข่าวจะยกลูกสาวให้ จึงได้นางสุรสุดา ราชธิดาท้าวมคธ แต่พระคาวีถวายแด่พระพี่ชาย แล้วออกเดินทางต่อไป ทำการเสี่ยงบัวคนละดอก เมื่อไปถึงเมืองร้างเมืองหนึ่ง พบกลองใหญ่ตีไม่ดัง ผ่าดูพบนางจันทร ผู้ผมหอม ธิดาท้าวมัทราช และนางแก้วเกสร แห่งรมยนคร ได้ทราบความจากนางว่านกอินทรีใหญ่คู่หนึ่ง บินมากินชาวเมืองตลอด พ่อของนางจึงได้สร้างกลองขึ้นมาขังนางเอาไว้ นางรอดชีวิตได้ก็เพราะกลองใบนั้น พระคาวีปราบนกอินทรีด้วยพระขรรค์วิเศษ และได้นางจันทรเป็นพระชายา
วันหนึ่ง นางจันทรลงสรงในแม่น้ำ ใส่ผมหอมในพระอบแล้วลอยน้ำไป ท้าวยศภูมิ ผู้ครองเมืองพันธวิสัยเก็บได้หลงใหลผมหอมนั้น นางทาสีได้อาสานำนางมาถวาย โดยออกอุบายลวงถามความลับเกี่ยวกับพระขรรค์จากนางจันทร ครั้นทราบว่าพระคาวีถอดพระชนม์ไว้ในพระขรรค์ จึงนำพระขรรค์ไปเผาไฟ พระคาวีสลบไป แล้วนางทาสีพานางจันทรไปถวายท้าวยศภูมิ แต่ไม่อาจเข้าใกล้นางได้ เพราะร้อนเป็นไฟ ด้วยอำนาจความภักดีที่มีต่อพระคาวี เมื่อพระพหลวิไชยเห็นบัวอธิษฐานเหี่ยวลง เป็นลางร้าย จึงออกตามหาพระคาวี และพบพระขรรค์ในกองไฟมาชำระล้างวางบนองค์พระคาวี เมื่อพระคาวีฟื้นขึ้นแล้ว จึงพากันออกตามหานางจันทรถึงเมืองท้าวยศภูมิ พระพหลวิไชยแปลงเป็นพระฤๅษี อาสาชุบท้าวยศภูมิให้เป็นหนุ่มแล้วฆ่าเสีย แต่เอาพระคาวีออกมาแทน อ้างว่าชุบตัวเป็นหนุ่มได้สำเร็จ พระคาวีได้อภิเษกสมรสกับนางจันทร และได้ครองเมืองพันธพิสัยสืบมา